ไหนทำท่าแปลงร่างสิ โอ้ ก่อนรับชม น้องๆ หนูๆ อย่าลืมกดติดตามให้นาวาด้วยนะครับ โอ้โห อันนี้ห้องนอนของใครเนี่ยลูก
พ่อ
ของคุณพ่อกับใคร
ของเราว่า
กับนาวาเหรอ โอ้โห ห้องนอนนาวามีผ้าห่มรูปอะไรเนี่ย
โนมิโน
ไม่ใช่ โดราเอมอน
จะทำยังไงดีเนาะ
โอ้ น้องวิตาด้วย มีใครอีก คุณลุงอะไร คุณลุงใจแอน ใช่ไหม
ใช่
<laughs> ใจแอนเป็นคุณลุงแล้วนะครับ แล้วแล้วนาวาชอบตัวอะไรมากที่สุด
ตัวไททัน
ชอบไททันมันคนละเรื่องกัน <laughs>
ไททัน
ชอบไททันใช่ไหม ไททันชอบตัวไหนมากที่สุดเลย
ชอบตัวใหญ่
ตัวใหญ่ไททันหกสิบเมตรเหรอ
ใช่
ไททันยักษ์ใช่ไหม
ใช่
โอ้เวลามันแปลงร่างมันแปลงยังไงอะ มันกัดมืออย่างนั้นเหรอ โอ้แล้วมันทำยังไงต่อ มันเตะกำแพงไหม โอ้โหไททันเตะกำแพง แล้วงี้ชาวบ้านเขาไม่วิ่งหนีกันเหรอ วิ่งใช่ไหมโอ้เวลาไททันแปลงร่างนี่ควันออกจากตัวป่ะ โอ้มีควันออกจากตัว แล้วมีไททันตัวไหนที่นาวาชอบอีก ชอบตัวเล็ก ไททันตัวเล็กที่วิ่งไปวิ่งมานะ โอ้แล้วชอบไททันเอเรนไหม โอ้ไหนลุกขึ้นซิมันแปลงร่างยังไง ไหนทำท่าแปลงร่างสิ โอ้ มันแปลงร่างอย่างนั้นเหรอ แล้วเวลามันวิ่งไปเตะกำแพงมันทำยังไงอะ โอ้โห ใช่ไหม แปลงร่างใหม่สิ แปลงร่างใหม่สิ โอ้โห โอ้โห นาวาชอบไททันมากเลยนะครับ แล้วนาวารู้ไหมว่าไททันตัวไหนเก่งที่สุด ไททันเกาะป่ะ หรือไททันอะไรนะ ไททันลิงเหรอ ใช่ไหม ไหนมันขว้างหินยังไงลูก โอ้ย มันขว้างงั้นเหรอ วันนี้นาวามาเล่าเรื่องไททันให้เพื่อนๆฟังนะครับ โอเค เดี๋ยวคุณพ่อพานาวานอนแล้วนะ บ๊ายบาย ฝากติดตามนาวาด้วยนะครับ เย้